สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแม่น้องแก้มเหมือนเดิม มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสนะคะ มาอยู่คอกหมูเจ้าของค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งหมูดำแม่น้องแก้มนะคะ คลอดลูกแล้วค่ะ มาลุ้นนำกันว่าจะได้จักโตนะคะ เห็นแล้วค่ะ เห็นลูกเพิ่นแล้ว
นี่นะคะ เพิ่นก็คลอดลูกแล้วนะคะ แต่ว่าดุแฮงนะคะ นิสัยแบบว่าจะแตกต่างกับตอนที่บ่ทันได้คลอดเลยนะคะ ตอนที่บ่ทันได้คลอดที่แม่มาถ่ายคลิปให้เบิ่งรอบนั้นเนาะค่ะ จะบ่อันหยังทางดังใส่แม่แบบนี้นะคะ แต่ว่ารอบนี้คือเข้าใกล้บ่ได้เลยนะคะ ขนาดให้เหยื่อก็ยังให้แบบระวังเนาะ คืออาการของแบบว่าหมูหวงลูกนะคะ เพิ่นบ่ให้เฮาเข้าใกล้บริเวณที่ลูกเพิ่นอยู่เนาะค่ะ พุ้นนะคะ แม่จะให้เบิ่งลูกเพิ่นนะคะ พุ้นค่ะ นอนเกือกขี้ตมอยู่พุ้น <laughs> นอนเกือกเล่นอยู่พุ้นนะคะ เข้าไปบ่ได้เนาะ จะถ่ายให้เบิ่งไกลๆเอา เพราะว่าเพิ่นหวงแฮงนะคะ แม่ก็ย้านเหมือนกัน ขนาดว่าเพิ่นอยู่ในกรงก็ยังแบบว่าย้านนะคะ อันนี้คือเพิ่นออกลูกได้ทั้งเบิดเก้าโตนะคะ แม่ไปนับเบิ่งแล้วได้ลูกเก้าโต แต่ว่าลูกกับแม่บ่สมกันหม่องใด <laughs> บ่สมกันนะคะ บ่สมกันหม่องที่ว่าแม่โตยังบ่ใหญ่เนาะ แต่ว่าลูกออกมาเป็นโตน้อยๆนะคะ โตน้อยๆ บ่ใหญ่แฮงปานใดนะคะ เนาะ บ่คือรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้แม่โตใหญ่ ลูกออกมาก็โตใหญ่นะคะ คือสมดุล อันนี้ก็คือพอจับขายแล้วเนาะค่ะ แม่ก็จะเริ่มได้จับขายมื้อแลงนี้นะคะ รุ่นนี้เนาะ อันนี้ก็หลังจากเพิ่นบ่ได้ลูกมาดนเนาะค่ะ หลังจากบ่ได้ลูกมาดนก็กำลังมาได้ลูกให้แม่คอกแรกเลยนะคะ ที่มาอยู่หม่องนี้เนาะค่ะ มาอยู่กับแม่เป็นคอกแรกเลยนะคะ ลูกน้อยเพิ่นเล่นอยู่ทางพุ้นนะคะ แม่จะลองเข้าไปมันจะได้บ่ จะพาไปเบิ่ง คือตอนแรกอันแม่มาเก็บขี้เก็บหยังแถวนี้เพิ่นออกบ่ให้แฉะแล้วนะคะ แต่ว่าสงสัยอันนั้นเพิ่นคราบเลือดคราบหยังมันหลายนะคะ เพิ่นก็เลยแฉะเนาะนะคะ ลูกเพิ่นโตถือว่าบ่ใหญ่แฮงนะคะ โตบ่ใหญ่แฮงนะคะ เพิ่งคลอดแล้วว่าใด สะดือก็บ่ทันได้หลุดนะคะ อยู่นี่คือสะดือสิปล่อยให้เพิ่นหลุดเองตามธรรมชาติเนาะ เฮาก็บ่ต้องมาตัด บ่ต้องมาเฮ็ดหยังนะคะ นี่ค่ะ ในคลิปนี้แม่ก็เอาคลิปแม่หมูดำของแม่มาฝากทุกคนนะคะ หลังจากที่บ่ได้ลูกมาโดนเติบแล้วนะคะ กำลังคลอดลูกให้นะคะ แต่ว่าบ่มีลูกตัวสีดำจักโตเลยนะคะ ได้สีขาวเหมือนพ่อเบิดเนาะค่ะ ได้สีขาวเหมือนพ่อเบิด นี่ค่ะ พ่อแม่เอาตัวนี้เนาะผสมนะคะ เอาพ่อพันธุ์ตัวนี้นะคะผสม เลยได้เป็นสีขาวเหมือนพ่อเบิดเลยนะคะ ในคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้ และเป็นกำลังใจให้น้องแก้มเสมอมา พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ